ไหลไปไต่ท่อแล้วพี่น้อง ก็ยังตอดได้บางหันนะ อยู่เปล่าเอา เอา โอ้ มาแล้ว โอ้ นี่ครับผม ปลาหมอ เต็มปากเลยป่ะนี่ กินกุ้งเต็มปากเลย โอเคครับผม รอลุ้นแต้มต่อไปครับผม ไปจวดๆแล้วพี่น้องคุณ อ๋อลุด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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป ไปแล้วคุณ โอ้ลากเร็วขนาดเลยวะสวน เอา บ่พลาดวะ หนักตึงเลยวะโอ้ย โอ้ยบักไงเลยวะ ไปยังลุง ฮะ
ไงหรอปลาตรงนี้เราก็ต้องเรียกนะ
ไปยัง โอ้ยสวยๆเลยพี่น้อง โอ้โหงามๆเลยวะ นี่ ตัววาดหมดเจ้าบุนี่
โอ้ว่านี่ครับ
อืม
นี่ละ
ตัววาดแหละพี่น้องลุงเฮ็ดรุดละ
ว่าไม่ได้เห็นรถเนี่ยไม่ได้ดึง
เออบ่ได้ดึงบ่ได้ดึงที่ว่ามากินเหยื่อหลอดนี่ตัวนี้ละ ตอนแล้วพี่น้องตอนแล้วครับผม ปลาอย่างน้อพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งหน่อยบ่พี่น้อง เอาจมแล้วจมแล้วจมแล้ว จมแล้วจมแล้ว โอ้ยมาแล้ว ใส่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่สวยๆเลยปลาหมอหน้า ปลาหมอหน้าครับผม ใส่ปนอยู่ดอก พอได้ปนอยู่พี่น้องใส่นี่ โอเคครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมแรกแห่งมัน ตอนแล้วครับพี่น้องตอนแล้วไปยังมาลุ้นกันครับผม เอา สะท้อนเสียง เข็งหน่อยบ่ ลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ จังไหน เอาเบิ่ง เอา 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 แล้วก็ฟังปลาเข็งหน่อยบ้างนี่ ปลาเข็งโอ้ยรุ่นเดียวกันเลย งามอยู่พี่น้องตัวนี้ ใส่งามอยู่ ปลาหาวน้ำ เอา งามอยู่ นี่พี่น้อง พอได้พ้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่ พอได้พ้นอยู่ดอกครับผม ปลาหมอปลาหมอโอเคครับผมมันหมัน มันปลาหลากบ่พี่น้อง หืม มันปลาหลากบ่นั่น หลุนด้วยครับผม ถอยหน้าถอยหลังอยู่พี่น้องเอ้ย หลุนมึงเด้อ สะท้อนแสงอีก ยังส่งปลาหลากเลยมาหัน เอา เอาเอาวนกลับมาแล้วพี่น้องวนกลับมาแล้ว หลุนกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อเอาวนกลับมาแล้วแม่นแม่นแม่นปลาอีหลี วนกลับมาแล้ววนกลับมาแล้วเอาเอา เอา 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 มามา โอ้ยปลาเข็งไง โอ้ยปลาไงเลยพี่น้องเอ้ย มาดมันมาเลยบัดนี้ โอ้ย บักเอฟเลยวะ เบิ้งพี่น้อง มันมาแล้วครับผม อือหือ ได้ปลดแล้วพี่น้องได้ปลดแล้ว ปลามันขึ้นมาพี่น้องปลามันหาวน้ำ อือหือ มาทานแล้วพี่น้องมาทานแล้ว โอ้ยงามๆพี่น้องเอ้ย เอา มันมาแล้วครับผม โอ้มันนี่มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมันนี่มาแล้ว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อน ปลากำลังกินเหยื่อ อือหือ โอเคครับผม ลากได้พี่น้องมาหันมันปล่อยแล้วบ่ หืม มันปล่อยแล้วบ่พี่น้อง ยังบ่ โอ้ยัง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  โอ้ มาแล้วสวย สวยๆเลยพี่น้อง อือหือ โอ้มันหมานพี่น้องมื้อนี้ เหยื่อกุ้งสด โอ้กินดีขนาดพี่น้อง กุ้งมันข้าววะวะ อืม มันมาแล้วครับผม ตอนแล้วพี่น้องตอนแล้ว อืมไปแล้ว โอ้ คือสิหน่อยแห้งสิเนาะเนาะ ไปบ่ ลากกับบ่มีแห้งลากคือสิหน่อยแห้งสิเนาะ ไปไป ไป หน่อยแห้งครับ เบิ่งแล้วไปไหมเออไป ไป อืม โอ้มาเลยพี่น้องเอา บ่ขี้ได้หรอกครับผมตัวงามอยู่ โอ้อ้วนตับเลยว่ะตัวนี้ไหม โอ้ยอ้วนแท้ อ้วนพี่น้องตัวน้อยอยู่หางอ้วน โอ้กินเยอะจะเต็มท้องเลยว่ะ ตัวนี้อ้วนแท้ อืม เอามันมาแล้วครับผม โอ้ยท้องป่องเลยว่ะ โอเคครับผมมันหมานครับผม